นี่เราก็อยู่ในกับคลิปการเดินทางอีกแล้วครับพี่น้อง ก็ขอสวีดัสสวัสดียามเช้าๆกันที่กับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม ปั๊มปตท ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ จุดไหนไม่รู้ แต่ก็ยังอยู่กับการเดินทางครับผมไปครับเดินทางกันยาวๆเดินทางกันต่อครับผมในวันนี้ นะไปกัน เดินทางกันยาวๆอีกครับพี่น้องวันนี้ การเดินทางวิวสวยๆครับพี่น้องกันเราเก็บภาพบรรยากาศการเดินทาง วันนี้ ก็ยังอยู่กับการเดินทาง
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามหนึ่งสองหนึ่ง
เลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
มันมันเป็นไอ้เรื่องมันแล้วแต่ใช่ไหมวะ อืม เรา
บรรยากาศการเดินทาง
เลี้ยวซ้ายเข้า
แล้วก็เราก็ใกล้ถึงจุดหมาย กันแล้วตอนนี้
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ใกล้ถึงสู่จุดหมายแล้วครับพี่น้อง อยู่กับการเดินทางวันนี้ ไปครับไปชมกันว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปทัวร์อะไรกัน
ลูกสิบบาทเอง มันกลับซื้อไง แถวบ้านมันเป็นห้าสามสิบยี่สิบ
ไม่ถ่ายถ่ายนี่ใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย
ถ่ายทางเข้า
ไหน
นี่หน่อยนะทางเข้าข้างหน้า
ก็จะถ่ายอยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้องเราก็ถึงจุดหมายแล้วครับ จุดหมายเราอยู่ข้างหน้า
แต่ว่าเสียงมัน
ยังไงเอ่ย ไปเราก็เดินทางเข้าสู่ จุดหมายที่เรากำลังเดินทางมา ตามเข้าไปครับ
อีกสามร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อืม บรรยากาศดีมากเข้ามาแล้ว อลังการจริงครับน้องเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วครับ แค่ด้านหลังก็อลังการมากเลย ไปให้เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกัน
คุณมาถึงแล้ว
คนรถกับหาที่จอดกันครับพี่น้อง
ขนาด โอ้รถ
นี่จอดแถวนี้เลย
เนี่ยนะเขาออกไปแล้วนะ ออกก็ต้องไปเข้ามา
หาจอดฝั่งร่มๆหาที่จอดรถร่มๆก่อนนะน้องนะ
คน โอ้ยคน
รถกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะ ดูว่าบรรยากาศ คนเยอะ คนเยอะครับวันเสาร์อาทิตย์ อันนี้เราก็หาที่จอดรถกันนะ แต่ที่จอดแบบร่มๆนะ
อืมไม่ได้ลง
ไหนเห็นเมื่อกี้เห็นร่มๆเลย เห็นร่มๆอยู่ตรงไหนวะ
เขาเอาไปแล้วจอดไปแล้ว
ไหนอะ มีเยอะอยู่นะ
ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย เบรกข้างลงไปนะ
ไม่ดีรถก็ได้มาได้พอดีนี่ไง ก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วครับน้อง ถึงจุดหมายที่เรากำลังจะมา ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี กันที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับเอาตอนนี้เราอยู่ด้านหลังครับ อยู่ที่ลานจอดรถ ก็ คนเยอะมากครับวันเสาร์ นี่ก็กำลังหลั่งไหลมากันเพียบเลย บรรยากาศ ไปครับไปรับชมด้านในกันนะ แผนผัง อุทยานนะ ไปครับ ลองไปชมกันดู ภายด้านใน บรรยากาศ คนเยอะจริงครับ เดินทางก็ เดินชมป่า เรามีป่าด้วย ปลาคราฟ ตัวใหญ่ๆ นั่นไงเดินไปไหนวะ อ่ะเดินไปไหนไววะ เดินกันไวมาก ไปครับไปด้านในอ่ะพี่น้อง ไปชมกันนะวันนี้จะพามาทัวร์ที่ อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน นี่ ว่าเขามีอะไรให้เรารับชมกันบ้าง ลองไปดูกันครับ เดินตามไปกัน บรรยากาศภายในด้านใน คนเยอะครับ พูดตรงเลยคนเยอะมาก มีให้รับชม ในไหน ขององค์พระพิฆเนศนะ ไปเดินยาวๆไปครับหลังจากจากจอดรถแล้ว เดินเข้าไปสู่ด้านใน บรรยากาศ ตอนเก้าโมง อากาศกำลังดีครับช่วงนี้ สายมูห้ามพลาด ว่าอย่างนั้น นี่ทางทางเข้า เนี่ยก็เข้ามาสู่ บริเวณสถานที่ ผม นะ นี่
เดินตรงไปเลยนะครับจะเดินสวนกับทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยไว้บริการท่าน
นี่พี่น้อง ก็บริเวณ
ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับจะเดินสวนกับทางเข้า
นี่ฮะ แล้วเราก็มาสู่
ด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยไว้บริการท่าน
สถานที่พระพิฆเนศองค์ยืนนะครับผม
ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับจะเดินสวนกับทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวย
นี่ บรรยากาศสวยมาก